เห็นไหมครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับดูดิ แล้วก็ผมปรับ speed นะครับความเร็วของพัดลมเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยท่านผู้ชมแต่ว่ามีเสียงดังเท่านั้นเองเห็นไหม ตัวใหม่นะครับนี่หมุนไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ตัวนี้มันจะต้องล็อกติดกับใบพัดนั่นเองเพราะตัวนี้มันจะสวมอยู่กับแกนมอเตอร์ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการตรวจเช็คซ่อมพัดลมไอเย็นนะครับเป็นยี่ห้อฮาตารินะครับท่านผู้ชม ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเล็กรุ่น HT-AC10R1 นะครับนี่นะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นตัวขนาดเล็กนะครับพัดลมฮาตารินี่ นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนี่นะครับ ตรงนี้ทางเจ้าของเขานะครับแจ้งมาว่า มันเสียนะครับแล้วก็ ไม่ได้เปิดใช้งานทิ้งไว้นานเลยนะครับทีนี้ มันใช้งานไม่ได้นะครับมันมีเสียงดังนะครับเปิดแล้วแบบเสียงดังมากเลย ก็เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คดูก่อนแล้วก็เทสอาการเสียกันก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วจะลองกด test การทำงานดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่กดปุ่ม power เลยท่านผู้ชม นี่ กดปุ่ม power นะครับพัดลมทำงานนะครับผม พัดลมทำงานท่านผู้ชมนี่ครับ นี่เลือก speed ได้หมดเลย สวิงก็ทำงานนะครับแต่กด cool เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำนั่นเองนะครับถ้าดูลักษณะแล้วเหมือนว่าแผงโปรแกรมเนี่ย นะแผงควบคุมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรท่านผู้ชมแต่ว่า ถ้าสังเกตนะครับท่านผู้ชมนะครับ พัดลมเนี่ยมันจะมีเสียงดังเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับดูดิ แล้วก็ผมปรับ speed นะครับความเร็วของพัดลมเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยท่านผู้ชมแต่ว่ามีเสียงดังเท่านั้นเองเห็นไหม โอเคท่านผู้ชม อาการเสียก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ มีเสียงดังนะครับดังมากเลยทีนี้ ก็สันนิษฐานไว้นะครับ สังเกตก็คือว่าเสียงดังนี้น่าจะเกิดจากพัดลมนั่นเองแต่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราแกะชมกันเลยครับผมไปพร้อมกันเลย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มันจะมีแผงนะครับ แผงที่สำหรับทำความเย็นตรงนี้นะแผงที่ว่าน้ำไหลลงเนี่ยจะมีเฉพาะด้านหลังนั่นเองนะครับเนี่ยนะเป็นรุ่นเล็กนั่นเองนะครับมีแผงด้านหลังอันเดียวนะครับก็เราแกะออกมาเลยครับตรงนี้เป็นเคียวล็อกเฉยๆนะครับก็งัดเลยนะครับเพื่อเอาตัวนี้ออกก่อน นี่ออกมานะครับ นี่ นะครับแผงรังผึ้งเนี่ยออกไว้ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเมื่อแกะดูด้านในนะครับผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำนะครับสำหรับเติมน้ำนั่นเองแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับสังเกตนะตรงสายยางสวมเข้าไปคือปั๊มน้ำแล้วก็มีเซ็นเซอร์เป็นตัวเช็คระดับน้ำตรงนั้นด้วยนะครับข้างๆปั๊มน้ำนั่นเองนี่นะครับก็ตรงนี้เราไม่ได้ใส่น้ำนะครับโอเคแล้วก็นี่ นะครับถ้ามองดูด้านบนนะผู้ชมนะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยพัดลมมันจะเป็นเหมือนเป็นพัดลมใบพัด3ใบเลยนะเหมือนพัดลมตั้งพื้นทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ว่า สำหรับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเล็กนะครับเขาจะใช้เป็นพัดลมกรงกระรอกท่านผู้ชมขนาดเล็กนะครับนี่นะนี่อันนี้คือใบพัดมันนะเนี่ย นี่ครับเขาเรียกว่าพัดลมกรงกระรอก นี่นะครับตรงนี้นะครับผมลองใช้มือหมุนก็ ไม่รู้สึกว่าเป็นผิดปกติอะไรแต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยมันเกิดเสียงดังนั่นเองนะครับตรงจุดหมุนเนี่ย ซึ่งเราจะต้องนะครับทำการแกะเช็คนะครับพัดลมตัวนี้แหละครับผมที่เป็นสาเหตุ ที่มันดังนะครับก็โอเค ซึ่งเราจะต้องทำการถอดน็อตนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ เนี่ยตรงฝาครอบด้านหลังนะครับมันจะต้องถอดออกมาเป็นฝาครอบใหญ่เลยนะครับทั้งด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับนี่นะ ก็โอเคนะครับเริ่มทำการถอดน็อตเลยนะผู้ชมนะครับฝาครอบ ด้านหลังตรงนี้นะครับมันเป็นฝาครอบแผ่นเดียวกันแผ่นใหญ่ไปเลยนะครับเนี่ยนะ ก็นี่ นะครับ ชุดนี้นะครับผม ดึงออกมาก่อน นี่ ครับเอากระบะ ถังน้ำตรงนี้ออกมาก่อนนะครับนี่นะ ออกมาได้ยังนะครับ นี่ มันก็ยังติดสายยางตรงนี้อยู่นะครับผมท่านผู้ชม สายยางที่ว่าต่อเข้ากับปั๊มน้ำนะครับก็แกะออกก่อนนะครับ นี่ นะครับเราก็ต้องตัด cable tie เพื่อนะครับ เอาสายยางออกนะครับผมนี่นะดึงสายยางออก เพื่อจะได้ถอดฝาได้ง่ายนะครับนะโอเคเห็นไหมเอาสายยางออกเรียบร้อย นี่ เราก็เอาฝาครอบด้านหลังนะครับผม นี่ วางไปด้านข้างเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับตรวจเช็คภายในว่า มันมีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องเช็ค ตัวมอเตอร์พัดลมนะครับว่าเสียงดังเกิดจากอะไรมาจากไหน นะครับ ผมลองหมุนดูนี่มันก็ยังไม่มีอะไร นะครับ เนี่ยลองใช้มือหมุนก็ลื่นดีนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะแต่ว่าเวลาทำงานทำไมมันถึง ดังขนาดนั้น นะครับว่า ก็ยังไม่ดังนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วก็นะครับลองให้เทสพัดลมอีกทีนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผมเปิดเลยนะครับ นี่ ตอนใช้มือหมุนนี่คือไม่มีเสียงดังนะครับท่านผู้ชม แต่พอสั่งให้ทำงานเนี่ยมันมีเสียงดัง ตรงนี้ผมสันนิษฐานคิดว่าน่าจะอาจจะเกิดจากลูกปืนมอเตอร์หรือบูชอะไรสักอย่างนะครับตรงที่มอเตอร์เนี่ยแหละครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะมอเตอร์ออกมาเช็คเลยครับผมนี่เห็นไหม นี่ โอเคเดี๋ยวทำการแกะมอเตอร์เลยครับ มาครับก็ ตรงจุดล็อกมอเตอร์นะครับผม เดี๋ยวนะ ก็เอาออกมาทั้งเซตเลยท่านผู้ชมโครงนี้ด้วยนะครับ ตอนแรกก็คิดว่า ไอ้ใบพัดลมนี่อาจจะไป เสียดสีกับ ไอ้โครงนะแต่ว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าเนี่ยลองใช้มือหมุนก็ไม่ดังนะครับแต่ดัง มีเสียงดังเฉพาะตอนที่พัดลมทำงานเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นที่ ตัวมอเตอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวกันนะต้องถอดมา ซึ่งตรงนี้ก็ได้แต่สันนิษฐานนะครับ จะรู้สาเหตุจริงๆก็ต้องถอดออกมาเลย นะครับ โอเค พอรู้ตัวละ นี่นะผมถอดลองยกออกมา ติดตัวไหนอีกไหม อ๋อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ มีน็อตล็อกตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ นี่เราเอาพัดลมออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกโครงออกก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะ แยกเอาเหลือเฉพาะตัวมอเตอร์ก็แล้วกันนะครับ เราต้องถอดมอเตอร์ออกมาก็คือตรงนี้นะครับนี่นะน็อต4ตัวนี่แหละครับผม4ตัวจะยึดมอเตอร์อยู่แต่ว่าเราจะต้อง นี่สังเกตนะครับ ไอ้ตรงแกนมอเตอร์เนี่ยครับมันจะยึดติดกับ พัดลมนะครับนี่ ตรงนี้นะ เราจะต้องทำการขันน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับที่ล็อกแกนใบพัดนั่นเอง นี่ ก็ใช้ไขควงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ขันน็อตล็อกแกนนะครับนี่นะมันจะเป็นน็อตตัวเมียด้วยนะครับตัวผู้ตัวเมีย นะครับ เป็นเกลียวล็อก ตัวใบพัดอยู่นั่นเอง เห็นไหม นี่ใกล้จะหลุดแล้วครับนี่นะ ขันออก หลุดแล้วนะครับ ก็ต้องถอดออกเพราะว่ามันน่าจะเป็นรูเป็นสลักเลยนะครับใช้คีมดึงออกนะครับนี่นะ คีมดึงน็อต นี่ นะครับขันน็อตออกแล้ว ก็ตรงนี้ใบพัดน่าจะหลุดออกแล้วแต่ว่าเราต้องทำการ แยกมอเตอร์ออกมาก็คือ ก็เดี๋ยวผมลองขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ดูว่าจะแยกออกมาได้ไหม เพราะว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่เคยถอดนะครับตัวเล็กเครื่องเล็กนะครับ หลุดไหมเอ่ย ดึงนะครับเอาพัดลมออกมา เนี่ยนะ แยกออกมาก่อนนะครับตรงนี้เป็นโครงเฉยๆนะไม่น่ามีอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแยกแกน ออกจากตัวมอเตอร์ก่อนนะครับแยกแกนใบพัดเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะ น่าจะงัดออกนะ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับผม เท่านี้เอง นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองเฉพาะมอเตอร์นะครับท่านผู้ชม นะครับ ลองเฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวเลย ถ้ามอเตอร์ ไม่เสียงดังก็ อาจจะเป็นที่ตัวอื่นด้วย แต่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะ ผมเห็นไอ้รอยขาวๆนี่ครับตอนแรกนึกว่าเป็นฝุ่นนะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนพลาสติกนะครับที่ว่า เหมือนมันโดนขูดโดนรอยขูดมานะครับท่านผู้ชม ที่เป็นรอยขูดเนี่ยเกิดจากอะไร ต้องดูอีกทีนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองเฉพาะมอเตอร์ก่อนนะผู้ชมดูว่ามันจะหมุนไหมมาดูว่ามันจะดังไหมครับ เดี๋ยวนะผมลองมอเตอร์ก่อนนะครับ นี่นะเฉพาะมอเตอร์นะครับผม กดเลย ตอนนี้ผมลองเฉพาะมอเตอร์นะครับท่านผู้ชม ไม่มีเสียงดังนะนี่นะครับ ลองเฉพาะมอเตอร์ไม่มีเสียงดังเลยเงียบเลยนะครับ นี่ มอเตอร์หมุนแล้วไม่มีปัญหานะครับนี่นะ แสดงว่านะครับท่านผู้ชมมันมีโอกาสเป็นที่ตัวใบพัดกับตัวแกนเนี่ยนะครับที่ว่าผมเห็นเป็น เนี่ย นะครับที่เห็นเป็นรอยขาวๆเนี่ยท่านผู้ชมเป็นรอยพลาสติกนะครับที่มัน หลุดออกมาเหมือนโดนขูดนั่นเองเห็นไหม เหมือนโดนขูดทีนี้ไอ้รอยขาวๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามาสังเกตตรงใบพัด นะครับตรงใบพัดเนี่ยนะ มันก็จะมีตัวนี้แหละครับที่เป็นสีขาวเนี่ยเป็นพลาสติกลักษณะเดียวกันซึ่งแกนตัวนี้มันจะต้องล็อกติดกับใบพัดนั่นเองเมื่อมอเตอร์แกนมอเตอร์หมุนนะครับเนี่ยมันจะต้องหมุนแบบนี้นะครับมันต้องหมุนไปด้วยกันแต่ตัวนี้ในเมื่อตรงนี้นะครับมันฟรีท่านผู้ชมสังเกตนะเห็นนะ นี่ตัวนี้มันหมุนฟรีนะครับเวลาพัดลมหมุนเนี่ยไอ้ตัวนี้หมุนนะครับซึ่งมอเตอร์มันหมุนเร็วกว่าใบพัดนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ทำให้เกิดเสียงดังนั่นเองนะครับนี่นะ สังเกตว่าที่ผมบอกว่าปรับ speed 1 2 3 4นะครับความแรงก็เท่าเดิมแสดงว่ามอเตอร์มันหมุนเร็วตาม speed ของมันแต่ว่าใบพัดตัวนี้นะครับมันหมุนไม่ได้นะครับมันก็เลยเกิดเสียงดังนั่นเองนี่นะครับเห็นไหมมันฟรีโอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ เช็คราคาอะไหล่นะครับใบพัดลมตัวนี้นะครับนี่นะ สั่งอะไรมาเปลี่ยนนั่นเองโอเค ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อใบพัดลมอันใหม่มาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ อันนี้เป็นใบพัดลมของฮาตาริเลยนะครับเห็นนะ ก็ขนาดเท่ากันนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับขนาดเท่ากัน แกนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแกนสวมกับไอ้บูชเฉยๆนะครับตรงเนี้ย โอเคทีนี้เรามาดูนะครับไอ้จุดที่ว่าผมเป็นปัญหาเนี่ยนะครับตัวนี้นะนี่ อันนี้ที่เป็นปัญหานะครับที่ผมสันนิษฐานไว้ว่ามันต้องไม่ฟรีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนี่นะตัวนี้หมุนได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวใหม่นี่นะครับอันนี้ตัวใหม่นะ นี่ตัวใหม่นะครับนี่หมุนไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ตัวนี้มันจะต้องล็อกติดกับใบพัดนั่นเองเพราะตัวนี้มันจะสวมอยู่กับแกนมอเตอร์นะครับซึ่งต้องหมุนไม่ได้ต้องไม่ฟรีนั่นเองนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเลยท่านผู้ชม นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำการประกอบเลยท่านผู้ชม เบื้องต้นนะครับก็นำเอาแกนใบพัดเนี่ยนะครับเอาใบพัดลมเนี่ยมาใส่กับสวมกับแกนนะครับนี่ท่านผู้ชมสังเกตตรงร่องนะครับนี่นะตรงรูเนี่ยนะครับ รูตัวนี้นะครับมันจะต้องตรงกับ ตรงรูของไอตัวใบพัดนั่นเองนะครับเนี่ยใส่สวมเข้าไปให้ตรงนะครับเห็นไหมนี่ใส่เข้าไปนะครับ ตรงแล้วนะครับทีนี้ ก็เอาน็อตนะครับผมนี่หาไขควงที่มันมีแม่เหล็กปลายแม่เหล็กนะมันจะได้อยู่นะค่อยๆสอดลงไปท่านผู้ชม ค่อยๆสอดลงไปนี่ นี่ สวมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ นะครับ เห็นไหมตรงนี้เราก็เอาน็อตตัวเมียมาใส่นะครับผม ใช้คีมนะครับ คีมปากแหลมนี่แหละครับผมนี่นะ นี่สอดเข้าไปนะครับ นะ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ไขควงขันนะครับท่านผู้ชม นะ นี่ นะครับ ใช้คีมนะครับ ใช้คีมจับนะครับคีมจับน็อตตัวเมียเนี่ย นะ ก็ขันให้สุดนะครับเท่านั้นเอง นะครับ ขันให้สุดให้แน่น แน่นพอตึงมือก็โอเคละนี่ท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ สังเกต นี่ เห็นไหม ในเมื่อเราขันน็อตตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาฝาครอบมาใส่เลยท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฝาครอบก็เอามาใส่ นะครับ นี่ตั้งขึ้นนะครับก็เอาแกนตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับให้มันตรงกับบูชด้านในนะครับผมบูชอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะเนี่ยบูชนะตรงนี้มันจะมีบูชพลาสติกอยู่ นี่แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนี่ดันเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับก็มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สังเกตเอา เดี๋ยวนะ สังเกตให้ตรงล็อก นี่ นะครับก็หมุนตำแหน่งให้มันตรง นะครับนี่เดี๋ยวเราก็เอาตรงนี้นะครับไปขันน็อตเลยท่านผู้ชมติดตั้งไว้ตำแหน่งเดิมนะครับนี่นะ เมื่อเราวางให้ตรงล็อกนะครับสังเกตรูน็อตเนี่ยท่านผู้ชมนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับเราก็ เอาน็อตขันเลยนะครับนี่ ยึดตามตำแหน่งเลยท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้หากใครที่ว่ายังไม่เคยถอดหรือไม่เคยแกะนะครับ หรือว่ายังไม่คุ้นเคยในการถอดเนี่ยท่านผู้ชมผมแนะนำหลายคลิปเลยนะครับ ถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลยนะครับว่าตรงเนี้ย ตัวมอเตอร์หรือว่าที่เราถอดจุดที่เราถอดไปอ่ะ มันมีน็อตกี่ตัวตำแหน่งไหนบ้างตำแหน่งไหนที่ประกอบถอดออกมาเนี่ยถ้ากลัวจำไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยท่านผู้ชม ถ้าเราจำได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ บางครั้งถ้ามันลืมเนี่ย เราก็สามารถดูเปิดดูได้นั่นเองนะครับ บางจุดที่ว่าเครื่องไหนที่ผมไม่เคยถอดเนี่ยเคยซ่อมเนี่ย ผมก็จะถ่ายรูปไว้เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับโอเคนี่ผมประกอบเสร็จแล้วท่านผู้ชมนะครับขันน็อตเสร็จเรียบร้อยทุกตัวนะครับนะโอเค เดี๋ยวจะลองเลยท่านผู้ชมนะครับลองตรงนี้ก่อนแล้วค่อยประกอบฝาครอบอันหลังนะครับอันใหญ่นะครับผมโอเคนะ นี่ผมกดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับที่แบบดังแบบมากๆเลยนะครับ ถ้าตรงนี้คือเสียงมอเตอร์เป็นเสียงปกติของพัดลมนะครับ เห็นไหมไม่มีเสียงแล้วนะครับ แสดงว่าปัญหาก็เกิดจาก ตัวใบพัดกรงกระรอกตัวนี้นั่นเองนะครับที่มันหมุนฟรีเดี๋ยวเราทำการประกอบฝาครอบใหญ่เลยนะครับผม มาครับก็เริ่มทำการประกอบเลยนะผู้ชมตรงนี้ก็ เอาฝาครอบตรงนี้มานะครับ ส่วนสายยางตรงนี้นะครับก็สวมเข้ากับรางน้ำนะครับผมนี่นะ แล้วก็ใช้ cable tie นะครับผมรัดด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับ cable tie รัด โอเคแค่นี้ ตัด cable tie นี่ โอเคนะครับทีนี้ก็ประกอบเลยท่านผู้ชมนี่นะเอาฝาครอบวางนะครับผม นี้ โอเคนี่ ก็ตรงนี้นะครับน็อตมีทั้งหมดประมาณ8ตัวนะครับนี่มีเครื่องทุ่นแรงท่านผู้ชมโอเคนะครับ นะ ขันน็อตนะครับผม โอเคนะครับแน่นแล้ว เมื่อเราทำการประกอบขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่นะ ตะแกรงความเย็นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นฝาครอบมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองกันท่านผู้ชมนะครับว่า จะเย็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะครับนี่นะท่านผู้ชม นะครับเติมน้ำเข้าไปเลย ก็เติมน้ำ ให้มันท่วมในระดับ ท่วมมอเตอร์นะครับให้ท่วมมอเตอร์ ปั๊มน้ำเลยแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เช็คระดับน้ำตรงโน้นนะครับผมนี่นะ ก็เปิดก็ประมาณนี้นะครับเกือบเต็มนั่นเองนะครับผม นี่ เข้าไปหน่อยนึง เดี๋ยวน้ำจะหก มา นี่นะครับเติมน้ำไปใหม่ โอเค ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับผม นี่ นะครับตรงนี้เขาจะมีแผ่นเจลสำหรับความเย็นนะครับนี่นะ นี่แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่า เราแค่ทดลองนะครับปิดเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่ปิดไปแล้ว ดูนะครับทดลองกันเลยปลั๊กนะครับ นี่ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับกดปุ่ม power เลยท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่ นี่ก็ทำงานนะครับ นี่ ตอนนี้นะครับผมกดเบอร์1เนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับว่าลมมันเบาลงนะครับลองกด speed เบอร์2นะครับนี่แรงนะครับผม คือไวมากนะท่านผู้ชมรุ่นหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับมือแค่ไปสัมผัสตรงนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วนะครับนี่นะบางทีนะ เนี่ยดูดิ นี่ผมจะลองเอาตัวนี้มาติดนะครับท่านผู้ชมดูนะ อันนี้เบอร์3นะครับท่านผู้ชมอันนี้เบอร์3นะ ตอนแรกอ่ะที่ผมกดเบอร์1เนี่ยเบอร์2เบอร์3เนี่ยความแรง speed เท่ากันเลยนะผมจะกดเบอร์1นะสังเกต มันหมุน นี่ เบานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเบาละ อันนี้เบอร์1นี่นะครับเบอร์1ไหนเบอร์1นะ ลองเกิดเบอร์2แรงขึ้นนะครับ เบอร์3เบอร์4นี่ สังเกตตัวนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับผม ที่มันแรงขึ้นก็เพราะว่าแกนใบพัดนะครับท่านผู้ชม มันไม่ฟรีแล้วนะครับทำให้ความเร็ว ของพัดลมเนี่ยนะครับมันก็ปรับ speed ตามความเร็วของมอเตอร์นั่นเองนะครับมันก็หมุนตามนั่นเองมันไม่ฟรี นี่แล้วก็เสียงเงียบด้วย ประมาณนี้นะครับเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับพัดลมไอเย็นฮาตาริก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ก็เปลี่ยน ใบพัดลมกรงกระรอกไปนะครับที่มันเสียงดังนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้โอเคแล้วนะครับวันนี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม